ข้อมูลส่วนบุคคล ที่เรา เก็บรวบรวมองค์กรเราใช้หรือองค์กรเราเปิดเผยอยู่เนี่ยนะครับ มันคือ อะไรก็ได้ นะครับมันคืออะไรก็ได้ คำว่าอะไรก็ได้เนี่ยมันอาจจะเป็นข้อความก็ได้ มันอาจจะเป็นรูปภาพก็ได้ มันอาจจะเป็นสัญลักษณ์ก็ได้ มันอาจจะเป็นเสียงก็ได้ นะครับมันอาจจะเป็นหมายเลข IP address ก็ได้ นะครับมันอาจจะเป็นรหัสก็ได้ มันคืออะไรก็ตามนะครับที่มันบ่งบอก หรือก็บ่งชี้ไปที่ตัวบุคคลได้ โอเคนะครับนี่คือข้อมูลส่วนบุคคล ข้อมูลส่วนบุคคลคือ อะไรก็ตามอ่ะไม่ว่าจะเป็นข้อความรูปภาพสัญลักษณ์เสียง หมายเลข IP รหัส อะไรต่างๆที่มันบ่งชี้ไปที่ตัวบุคคลน่ะ ไม่ว่าจะ ทางตรง นะครับหรือทางอ้อมก็ตาม หากมันบ่งชี้ไปได้อะมันเป็นข้อมูลส่วนบุคคลแต่บุคคลเนี่ยต้องเป็นบุคคลธรรมดาเท่านั้นนะ ถ้ามันบ่งชี้ไปที่คนตายมันก็ไม่ใช่ข้อมูลส่วนบุคคล มันบ่งชี้ไปที่นิติบุคคลมันก็ไม่ใช่ โอเคนะฮะมันก็ไม่ใช่ข้อมูลส่วนบุคคล เพราะบุคคลเนี่ยตามกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ย หมายถึงบุคคลธรรมดาเท่านั้น เห็นนะครับมีคำถามข้อหนึ่ง นะครับที่บอกว่าไอ้ข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยมันต้องระบุโดยทางตรงเท่านั้นนะมันจึงไม่ใช่นะครับ มันจะระบุทางอ้อมก็ได้ยกตัวอย่างทางอ้อมยังไงยกตัวอย่างเช่นท่านเห็นตัวเลขแบบนี้ นะครับท่านเห็นตัวเลขแบบนี้ เป็นตัวเลข10หลักเรียงติดๆกันแบบนี้ เราก็อนุมานได้ว่าเป็นหมายเลขโทรศัพท์แต่เป็นของใครอ่ะเราไม่รู้ถูกต้องไหม เราเห็นหมายเลข10หมายเลขเนี่ยนะครับอนุมานได้เลยเบื้องต้นว่าเป็นหมายเลขโทรศัพท์แต่หมายเลขโทรศัพท์ใครไม่รู้ นะครับดังนั้นแล้วเนี่ย เรา จะบอกว่าเอ๊ะไอ้ข้อมูลนี้ไม่ใช่ข้อมูลส่วนบุคคลมันก็ไม่ใช่นะ เพราะทางตรงเนี่ยระบุไม่ได้แต่ทางอ้อมเนี่ยระบุได้ มันอ้อมยังไงมันอ้อมโดยการที่ เอาข้อมูลตัวเลขเนี่ย ไปตรวจสอบกับผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือสมมติว่าเราอนุมานว่ามันเป็นโทรศัพท์มือหมายเลขโทรศัพท์มือถือไง เราก็ไปตรวจสอบกับ Service Provider ตรวจสอบกับ TAC ตรวจสอบกับ AIS ตรวจสอบกับ True ตรวจสอบกับ NT อะไร Telecom อย่างเงี้ยนะครับ อ๋อเราก็จะรู้ว่าอันเนี้ยเป็นหมายเลขโทรศัพท์ของผม นะครับยกตัวอย่าง ดังนั้นไอ้หมายเลขเนี่ยที่มันเรียงมาเนี่ย หากระบุทางตรงเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นหมายเลขของผมหรอกยกเว้นคนที่รู้ถูกต้องไหมครับ มันก็ระบุทางตรงอ่ะมันจะไม่รู้หรอก ท่านเห็นข้อมูลทางตรงเนี่ยท่านจะไม่รู้แต่ถ้าจะไประบุทางอ้อมเนี่ยมันจะรู้ นะครับโดยไปผ่านจากตัว Service Provider มานั่นเอง มีข้อมูลอยู่จำนวนมากเลยครับที่ไม่สามารถระบุตัวท่านทางตรงได้ ไม่สามารถระบุตัวเจ้าของข้อมูลคนทางตรงได้ต้องระบุโดยทางอ้อม นะครับไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อมหากมันระบุบุคคลธรรมดามาเนี่ยมันเป็นข้อมูลส่วนบุคคลหมดเลย นะครับถ้าระบุคนตาย ถ้าระบุนิติบุคคลมามันก็ไม่ใช่ข้อมูลส่วนบุคคลนะครับนั่นคือนิยามของข้อมูลส่วนบุคคลที่ว่ามานะครับไอ้ข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยมันแบ่งออกเป็น2แบบ นะครับแบบแรกคือข้อมูลทั่วไป นะครับข้อมูลทั่วไปอ่ะคือข้อมูลที่ เป็นข้อมูลซึ่ง ถ้าเรารู้เราเห็นเราได้ยิน มันจะไม่เกิดอคติ หรือไม่เกิดการเลือกปฏิบัติ นะครับ เกิดการเลือกปฏิบัติกับตัวเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล นะครับเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยเราเรียกว่า data subject นะครับ เราเรียกว่า data subject เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล นะครับ เช่นชื่อนามสกุล ที่อยู่เบอร์โทรอีเมล อย่างเงี้ย เรารู้แล้วเราไม่เกิดอคติ หมายถึงโดยทั่วๆไปนะครับคนโดยทั่วๆไปจะไม่เกิดอคติ ไม่เกิดการเลือกปฏิบัตินะครับ เราเรียกมันว่าข้อมูลทั่วไป ข้อมูลทั่วไปมีเยอะมากนะครับอะไรก็ตาม ที่มันระบุข้อมูล ระบุตัวบุคคลได้ ไม่ว่าจะเป็นตามที่ว่าไป ระบุตัวบุคคลได้และมันไม่ทำให้เกิดการเลือกปฏิบัติ ไม่เกิดอคติกับตัวเจ้าของข้อมูลคนมันเป็นข้อมูลส่วนบุคคลทั่วไปทั้งหมด นะครับ อีกแบบหนึ่งเราเรียกว่าข้อมูลอ่อนไหวหรือ sensitive data นะครับเรียกย่อๆว่า sensitive data กันแล้วกัน นะครับ กฎหมายเรียกว่าข้อมูลส่วนบุคคลชนิดพิเศษ นะครับไอ้ข้อมูลส่วนบุคคลชนิดพิเศษเนี่ยนะครับข้อมูลส่วนบุคคลชนิดพิเศษเนี่ยนะ เป็นข้อมูลที่ถ้าท่าน รู้ท่านเห็นท่านได้ยินแล้วเนี่ยท่านอาจจะ เกิด อคติเกิดการเลือกปฏิบัติกับตัวเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลได้ เมื่อกี้ข้อมูลทั่วไปคือมันไม่เกิดอคติ ไม่เกิดการเลือกปฏิบัติไง แต่อันนี้อาจจะเกิดการ เลือกปฏิบัติ อาจจะเกิดอคติกับเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลได้จริงอยู่มันไม่ใช่ทุกคนหรอกที่อาจจะเกิดอคติแต่กฎหมายก็จะกำหนดไว้เลยว่าข้อมูลบางอันเหล่านี้ เป็นข้อมูล อ่อนไหวหรือ sensitive data ศาสนาที่นับถือข้อมูลเชื้อชาติ ข้อมูลความคิดเห็นทางการเมืองข้อมูลสุขภาพ ข้อมูลประวัติอาชญากรรมข้อมูลความพิการข้อมูลสหภาพแรงงานข้อมูลชีวภาพข้อมูลพันธุกรรมพวกนี้ นะครับเป็นข้อมูลอ่อนไหวทั้งนั้น นะครับแต่กฎสังเกตไหมครับว่ากฎหมายที่เขียนไว้กว้างๆ นะครับกฎหมายที่เขียนไว้กว้างๆยกตัวอย่างเช่น กฎหมายเขียนว่าข้อมูลสุขภาพเนี่ยเป็นข้อมูลอ่อนไหว เราก็เลยต้องไปดูให้ดีว่าไอ้ข้อมูลสุขภาพที่มันเป็นข้อมูลอ่อนไหวมันได้แก่อะไรบ้างเช่น ข้อมูลการรักษาพยาบาลข้อมูลโรคประจำตัวข้อมูลการเป็นบุคคลวิกลจริต ข้อมูลโรคร้ายแรงข้อมูลการแพ้อาหารนะครับข้อมูลที่ปรากฏอยู่ในใบรับรองแพทย์นะครับหรือในเอกสารคำขอ เรียกร้องค่าสินไหมทดแทนหรือคำขอเอาประกันภัยก็ตามนะครับที่มันเป็นข้อมูลเกี่ยวกับสุขภาพของท่านนะครับ มันเป็นข้อมูลอ่อนไหวทั้งหมดเลย ประวัติอาชญากรรมเป็นข้อมูลอ่อนไหว นะครับ ข้อมูลความพิการที่ปรากฏอยู่บนบัตรประจำตัวของผู้พิการเนี่ย บนใบรับรองความพิการอย่างเงี้ยเป็นข้อมูลอ่อนไหวทั้งหมดเลย นะครับ ข้อมูลการเป็นสมาชิกสหภาพแรงงานข้อมูลเกี่ยวกับการให้คำเสนอคำแนะนำหรือข้อเสนอแนะ นะครับในการประชุมคณะกรรมการสหภาพแรงงานเนี่ยเป็นข้อมูลสหภาพแรงงานซึ่งเป็นข้อมูลอ่อนไหวทั้งหมดเลย ข้อมูลลายพิมพ์นิ้วมือ ที่สแกนนิ้วมือข้อมูลการจดจำใบหน้าข้อมูลการสแกนม่านตาสำหรับผ่านเข้าออกระบบนะครับหรือว่าจุดที่องค์กรกำหนดไว้เนี่ยเป็นข้อมูลชีวภาพ ซึ่งก็เท่ากับข้อมูลอ่อนไหวทั้งหมดเลย นะครับข้อมูลอ่อนไหวเนี่ยตามกฎหมายกำหนดไว้11อย่าง นะครับข้อมูลอ่อนไหวตามกฎหมายนี้กำหนดไว้11อย่าง ถ้าไม่อยู่ตามนี้ตามที่กฎหมายกำหนดไว้ มันจะกลายเป็นข้อมูลทั่วไปทั้งหมดเลย นะครับ แล้วไอ้กฎหมาย ที่แยกข้อมูลทั่วไปกับข้อมูลอ่อนไหวเนี่ย มันแยกมาเพื่ออะไรนะครับมันแยกมาเพื่ออะไร มันแยกมาเพื่อที่จะ กำหนดว่าเอาล่ะ ถ้าจะดำเนินการนะครับกับข้อมูลทั่วไป นะครับ มันอาจจะไม่เข้มข้น นะครับไม่เข้มข้น เท่ากับข้อมูลอ่อนไหว นะครับจะไม่เข้มข้นเท่ากับข้อมูลอ่อนไหว สิ่งที่เห็นชัดๆเลยก็คือ ข้อมูลทั่วไปอ่ะถ้าเราไปละเมิด องค์กรหรือบุคคลใดไปละเมิดเนี่ยนะครับ มันจะไม่มีความผิดทางอาญา แต่ถ้าข้อมูลอ่อนไหวเนี่ยจะเป็นความผิดทางอาญาขึ้นมาทันทีคือมีโทษปรับ นะครับมีโทษปรับตามกฎหมายอาญาและมีโทษจำคุกนะครับ กฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยเป็นกฎหมายที่โทษทางอาญานะครับ โทษทางอาญาเพราะว่าตามตัวบทกฎหมายเนี่ยมันระบุว่าถ้าเกิดกระทำความผิดในเรื่องใดเนี่ย อาจจะถูกจำคุกทางอาญา หรืออาจจะถูกปรับทางอาญาซึ่งอันนี้เดี๋ยวเราค่อยไปขยายความรายละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ข้อมูลอ่อนไหวเนี่ย ถ้าจะต้องขอความยินยอม จะต้องขอความยินยอม โดยชัดแจ้งนะครับ จะต้องขอความยินยอมโดยชัดแจ้ง ครับแต่ถ้าเป็นข้อมูลทั่วไปเนี่ยจะเป็นขอความยินยอมธรรมดาเท่านั้น ไม่ต้องโดยชัดแจ้งก็ได้นะครับ แต่ในทางปฏิบัติเนี่ย ผมแนะนำว่า แม้ว่าไอ้ข้อมูลทั่วไปจะขอความยินยอมธรรมดาเช่นขอความยอมด้วยวาจา ขอความยอมโดยปริยาย นะครับ ขอความยอมเป็นหนังสือ ก็ได้ทั้งนั้น แต่ความยินยอมแบบโดยชัดแจ้งเนี่ยมันมักจะเป็นหนังสือ นะครับ บวกให้อีกอันหนึ่งเป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์ นะครับ เช่นเป็นไฟล์อิเล็กทรอนิกส์หรือเป็น Google Form อะไรลักษณะแบบนี้เป็นการขอความยอมโดยใช้อิเล็กทรอนิกส์เข้ามาช่วยก็ได้ครับแต่มันต้องเป็นข้อความขอความยอมจะด้วยวาจาพูดคุยกันว่าพี่ผมขอความยอมพี่นะแบบเนี้ย สำหรับข้อมูลอ่อนไหวไม่ได้ มัน strict นะครับมัน strict นะครับ อ้าวทำไมต้อง strict เพราะว่า ถ้ามันเกิดมีการเก็บรวบรวมมีการใช้มีการเปิดเผย นะครับ ไปยังบุคคลอื่นหรือคนอื่นเห็นเนี่ยพูดง่ายๆมันอาจจะมีการเลือกปฏิบัติกับตัวเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลไง นะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าผมมีประวัติอาชญากรรมชัชวาลเป็นพนักงานของบริษัทนะครับ มีประวัติอาชญากรรม มีประวัติอาชญากรรม HR เนี่ย ก็บอกกับหัวหน้างานของชัชวาล ว่าเนี่ย เราตรวจสอบประวัติของชัชวาลแล้วนะชัชวาลมีประวัติอาชญากรรม นะครับ แม้ว่า ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็บอกกันตามปกติ นะครับแต่ว่าที่ผ่านมาก็แล้วไปไง แต่ตามกฎหมายเนี่ย ท่านจะเปิดเผยข้อมูลเนี่ยนะครับมันต้องได้รับความยินยอมจากตัวเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลก่อนนะครับ ท่านต้องมาถามผมก่อนว่า เนี่ย เราจะเปิดเผยประวัติอาชญากรรมของคุณเนี่ยนะครับให้กับหัวหน้างานของคุณน่ะ คุณยินยอมหรือเปล่า ต้องมาถามผมก่อนนะถ้าผมไม่ยินยอมท่านก็ห้ามเปิดเผยนะก็จะผิดกฎหมาย นะครับหรือละเมิดผมนั่นเอง นะครับ อ้าว ก็แล้วทำสัญญาตกลงกันไว้แล้วไม่ใช่เหรอ ก็ในสัญญาก็ตกลงกันไว้แล้วว่า เราจะตรวจประวัติอาชญากรรม นะครับแล้วบริษัทเราในฐานะเป็นนายจ้างเนี่ยเราก็ต้องแจ้งประวัติอาชญากรรมของพนักงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบได้สิ สัญญานะส่วนสัญญานะ สัญญาตกลงกันไว้แบบนั้นจริง แต่ตามกฎหมายอันนี้ นะครับตามกฎหมายนี้ตามกฎหมาย PDPA เนี่ย อ้างสัญญา มาเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลไม่ได้นะ อ้างสัญญา มาใช้เปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลไม่ได้ มันจะต้องอ้างกฎหมายอ้างว่าเป็นการปฏิบัติตามกฎหมายอะไรที่เป็นความจำเป็นเท่านั้น นะครับ มีตัวอย่างแบบนี้ซึ่งเดี๋ยวเราจะค่อยๆสอดแทรกลงไปในแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยมีอยู่2ชุดแบบนี้ แล้วเราจะต้องแยกให้ได้ ว่าในแต่ละงานแต่ละงานเนี่ยมันมีข้อมูลส่วนบุคคลอะไรอยู่บ้าง ดังนั้นท่านต้องจำ นะครับท่านต้องจำมันพอสมควรว่า อะไรบ้างที่อยู่ในข่ายข้อมูลความคิดเห็นทางการเมือง อะไรบ้าง ที่เป็นข้อมูลอ่อนไหวที่ปรากฏอยู่ในเอกสารระบุตัวคน นะครับอะไรบ้างที่เป็นข้อมูลความพิการอะไรบ้างที่เป็นข้อมูลสุขภาพอะไรบ้างที่เป็นข้อมูลสหภาพแรงงานอะไรบ้างที่เป็นข้อมูลชีวภาพ นะครับท่านต้องจำมันให้ได้ เพราะข้อมูล ส่วนบุคคลที่เป็นข้อมูลอ่อนไหวเนี่ยมีอยู่11อย่างเท่านั้นตามที่กฎหมายกำหนด นะครับแต่อย่างที่12เนี่ย คือในอนาคตอาจจะบอกเพิ่มเติม